สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดประเด็นว่าทำยังไงเราจะได้เจอผู้ชายดี โอ้โห คุณขาทำยังไงจะเจอผู้ชายดีๆ ใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่กว้างมากนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ขอจำกัดความคำว่าผู้ชายดีๆก่อนแล้วกันนะคะ คำจำกัดความของคำว่าผู้ชายดีๆนะคะ คือ 1 เป็นคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนเราทุกเมื่อ 2 เป็นคนที่รักเรา 3 นะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ดูแลเอาใจใส่ 4 ก็คือเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุข 5 คือเป็นคนดีมีศีลธรรม แล้วถ้าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลนะคะ มันแถมพ่วงมาด้วยความรวยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า perfect มากนะคะ อันนี้เป็นคำจำกัดความของคำว่าผู้ชายดีๆ ในทัศนคติของปุ๋มนะคะ การที่เราจะเจอคนดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องศีลเสมอกันนะคะ ก็คืออันดับแรกที่เราจะต้องทำนะคะ คือถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนดีไหมนะคะ ถ้าเราเป็นคนดีแล้วศีลเสมอกันกับเขานะคะ มันจะทำให้เราเจอกันกับเขาได้ ถ้าเราอยากเจอคนน่ารักนะคะ เราก็ต้องเป็นคนน่ารักด้วย แล้วก็ต้องพร้อมที่จะมอบรักให้กับคนอื่นนะคะ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะคะ อันเนี้ยเราถึงจะได้เจอผู้ชายดีๆ หรือว่าคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าผู้ชายดีๆไม่ได้มีขายตามท้องตลาดนะคะ แล้วไปหาซื้อที่ 7-Eleven ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ การทำตัวเป็นคนดีนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็ให้ความรักกับคนรอบๆข้างนะคะ เราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาหาเรานะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเองให้มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเจอผู้ชายดีๆ ผู้ชายเลวๆ หรือว่าอะไรเนี่ยนะ ก็คือความต้องการของคนน่ะ มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันต้องพูดแบบนี้นะคะ บางคนนะ เจอผู้ชายดีๆแล้วนะคะ ก็ยังคิดว่าไม่ดี ก็ยังมีความต้องการเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเจอใครแล้วนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ เพราะว่าความต้องการของคนเรานะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ต้องการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้คิดซะว่านะคะ ในโลกนี้นะคะ ไม่มีใครเกิดมา perfect นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และก็มีความสุข และก็หาความสุขตรงนั้น ทำความสุขตรงนั้น ให้กับชีวิตตัวเองให้ดียิ่ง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 ขึ้นไปนะคะ และผู้ชายดีๆนะคะ อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ กับหัวข้อทำยังไงจะได้เจอผู้ชายดีๆนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ